ไอสัตว์ ทำไรครับ
กินข้าว
ข้าวเชี่ยอะไรสัตว์
มึงขอเขายังเนี่ยถ่ายคลิปขอเขายัง
เอา
ขอเขาเนี่ยขอเขายัง
เห็นไหม
มันต้องขอก่อนไม่งั้นโดนดราม่า
ขออะไร ซื้อไม้ใหม่นะ
เดี๋ยว
ไอ้เชี่ยนี่ไม้ไม่มีนะ
อันนี้ราคาเท่าไหร่นะ
ท่านรอเราทำอะไรครับท่าน ท่านอันนี้มันคืออะไรครับท่าน
KFC
KFC เฮีย
นี่ไงเป็นไก่เท็กซัส ที่อยู่ในเมือง เฮียปลาดุกฟูนะฮะ เนี่ยเป็นกล้องวีโลบ้าอาคูน่านะฮะ ตัวใหญ่
ว่าน่าจะโดนเขากระทืบออกจากร้านนายเหี้ย
ไม่
เรียกขี้เขาผิดขนาดนี้
สรุ ปเขาไปทำอะไรวะเนี่ย
เขาไปหาของให้มึงก่อน หาไม่เฮียนี่ดูไม่ซื้อ อ้าวไอ้เชี่ยหนีกูไอ้สัตว์ไอ้เชี่ยหนีกูแล้ว ไอ้เชี่ยไปไหนครับท่าน
เซเว่นเส้นอร่อยเกินนะเดี๋ยว
ท่านเปิดแฟลชทำไมครับท่าน
มันเป็นวิถีนินจา
ไม่ฉีดนินจาท่าน
เพราะแบบเวลาใครเดินมาเขาก็จะมองแฟนเรา ใช่ ชื่อดื้อ
อันนี้คือท่านจะไปซื้อไม้ที่ไหนครับหรือว่าวันนี้ยังไม่ซื้อ
ซื้อไม้ที่เมเจอร์
ไม่เจอเฮียอะไรเลยสัก
ไอ้สัตว์แล้วกูมาแฟชั่นกูก็ซื้อไม้ที่แฟชั่นเลยฮะ
กูมาถึงร้านไหนเฮีย
ถ้าอ่านเขียน
ไอสัตว์ไม่ใช่แล้ว
มันเปิดไงวะเปิดไม่เป็น
ทุบเขาบอกให้ทุบ
อ๋อเขาล็อกไว้อยู่เขาล็อกรอ
จริงๆเขาบอกว่าให้ทุบเลยทุบถึงจะเปิดได้ สัตว์
มึงเอามามหนึ่งเรียกว่าสองไอ้สัตว์
เคยจะปะหัวมึงเคยจะปะหัวอะไรที่มันกระโดดแล้วก็ล่วงไงเงี้ย
นี่ไงฮะ รู้จักแต่โจแบ็คแฮป ไอ้นกแก้วนี่หานี่มึงพูดส้นตีนเราอะ
มึงลองมาพูดกับแม่งดิไอ้เหี้ยจัดการดิเพื่อน สัตว์
เอามึงพูดกับมันไหม ครับ พังครับ
พังแล้วมึงต้องพูดด้วยสวัสดีครับพี่น้องประชาชนทุกท่าน <laughs> ไอ้เหี้ยมาดูหน้าเราบ้างดีกว่า
โอ้โห
ดูทางเราว่ามีเหี้ยอะไรหรอ
ก็เหี้ยแล้วร้านนี้มันเป็นร้านเลย อยู่คาเฟ่เนี่ย
ร้านไอ้เหี้ยคาเฟ่ผสมกับการขายโทรศัพท์ก็วะ
พิซซ่า
เนี่ยเราฉวังกูเอง
เขาไม่ติดกาวแล้วเนี่ย
เฮ้ยแค่รถกูไอ้เหี้ยรถพ่อกูนะเว้ยเดี๋ยวพ่อกูกลับมาแล้วเขาไม่มีขี่ไอ้สัส
นี่รถอเมริกานะ
มึงวางเหี้ยเผื่อพ่อ
ไม่ พวงมาลัยอยู่ขวาซ้ายมือนะรถอเมริกา
เดี๋ยวพ่อกูขับมาเหี้ยพ่อกลับมาไม่มีขี่เว้ย
ทำไมนี่มันเมืองประเทศอะไรนะ
ฮะ
พ่ออยู่ประเทศอะไรนะ
ไทยแลนด์เนี่ย
ไทยแลนด์เป็นเงี้ย
มึงไม่รู้จักเหรอไทยมูดิกีไอ้สัส
ทำไมม้ามันตัวใหญ่กว่าม้าลายวะเอ้ยยีราฟอะไรเหรอ
มันเป็นม้าสายพันธุ์ใหม่ไงมันชื่อว่าอันนี้มาสเตอร์เนี่ยม้ากูเองจริงๆมันวิ่งได้นะแต่นี่คือแบบ มันเป็นแบบ
มันเป็นม้ายักษ์เหรอ
เราอยู่อีกโลกนึงไง
ม้ามันใหญ่กว่ารถอีก
จริงๆม้ายักษ์มันชื่อมาสเตอร์กูตั้งชื่อมันเอง
ใช่ ดูทางนี้
เนี่ยน้องกูเองน้องกูสองคน
นี่ตัวอะไรนี่ชื่ออะไร
ฮะ ชิเมะ
ชิเมเจไดนะ ไม่ตัวนี้คืออะไร
ไปไหนวะ ไอ้สัตว์เดี๋ยวยุ่งแล้วมันรีโมทคอนโทรลเดี๋ยวได้กลับบ้านเฮียกูยังไม่อยากกลับบ้านตอนนี้
อ๋อ เฮ้ยไอ้ทำไมไอ้ที่นี่มันตัวใหญ่พอๆกันเลยวะ
อ๋อมันสายพันธุ์ใหม่ไงอันนั้นชื่อมาสเตอร์ใช่ไหม
แล้วทำไมไอ้นี่มันเป็นพ่อเหรอไอ้นี่เป็นลูกเหรอ
เออเนี่ยห้องนั่งเล่นกูอยู่ตรงนี้ เนี่ยตรงนี้คือห้องนั่งเล่นกู ไอ้สัตว์ซื้ออะไรละไอ้สัตว์
เนี่ยถ้ามีงบไปเยอะก็มาที่นี่ได้นะตอนนี้
เออ
ของดีเลย
เฮ้ยอย่าไปบอกเขาเหี้ยเขามาแย่งซื้อเราจะหมดนะเว้ย
มีห้องมานี่ ห้องมาก็มีหมวกฟางกันด้วย
เออไอ้เหี้ยบุ๊กอ่ะโอ้ยสัตว์โอ้โหแค่
ใช่ เย็ดเคไอ้เหี้ย เฮ้ยนี่มันวัยรุ่นหมวกฟางนี่หว่าไปแล้วไอ้เหี้ย
กูเหี้ยไอ้เหี้ยแม่งหนีกู ไอ้เหี้ย
อยากเป็นวัยรุ่นซิสเตอร์
ทำไมวะ
นี่คือนี่เป็นอะไรที่สวย ตรงนี้เสียงดังอะทั้งแบบไม่ดีต่อกล้องโทรศัพท์เลย
เออเสียงดังเกินไป
เวลามันพูดเนี่ยมันต้องพูดดังๆแล้วครับจะได้ได้ยิน
ไอ้กล้องสั่นไอ้สัตว์มึงพูดให้กล้องสั่นเลยเฮ้ยมึงจัดการเดี๋ยวหางดีมันแหกหน้าใส่มึงว่ะ
ก็ เขาบอกห้ามตับเขาบอกห้ามตัดเลย โอ้ ห้ามตัด กูเสียวแบบจับแล้วแม่งล้มมากเลยอะ
เฮียแม่งมีชีวิตแม่งต่อยมึงอ่ะแบบหมัดแม่งใหญ่ๆอ่ะไอ้เฮียแม่งต่อยอ่ะ
เราหลบ โอ้ ตายกลัวตายตัวใหญ่มาก
เล่นนี่แค่นี้ดิไอ้เหี้ยเนี่ยเล่นแม่งเลย
ไอ้นี่จะเอาอะไรไปสู้เขาไอ้เนี่ยแม่งเล่นกล้ามจริงมั้วะแม่งสู้เขาไม่ได้เลย
เออเฮียนี่แม่งไข่ตรงมาครับ
เรื่องนี้ก็ต้องมาดูให้ได้นะ
เออกูดูก่อนมันมีหนังอะไรน่าดูวะแต่ซีเรียส
ใช่เฟียวเลย
ไม่ใช่คือเตียป้า
เนี่ยเกมนี้ก็ต้องมาดู
คือเตียป้า
สปอนเซอร์จาก Free Fire
แพ้กูแพ้กูซอค่ะไอ้เฮียแล้วไม่รู้ช่างมัน หนัง แต่ข้างบนมันมีคำว่าผีไทยอ่ะปอบอ่ะเหมือนคำว่าผีไทยปอบเฮียไม่รู้มันแฟนมึงเนี่ยไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
อันนี้เนี่ย
เมียมึงเนี่ยใช่เลยเนี่ย
แม่งรักกันไอ้เหี้ยมันจะจูบปากกันแล้ว มันเป็นแฟนกันเหรอวะน่ะ
เออเดี๋ย
มันเป็นตัวผู้หญิงนี่ตัวผู้ชายอะ
เออ
เป็นผู้หญิงมันต้องเป็นสีเงิน
ไม่มันคือไอ้จำปากับจำปีอ่ะ
เอาซะหนังเขาเสียเลย อยากเข้ามาโหดๆนะ
เจอเขาคอสเพลย์บูลลี่เขาอ่ะเดี๋ยวมึงโดนนะ
คลิปนี้คืออยากรู้ใช่ไหมว่าเวลาเรามาเที่ยวเนี่ยเราเป็นยังไงกัน
เอออยากรู้ด้วยว่าเป็นยังไงกันเป็นอย่างเงี้ยแหละ
คือบางทีเราก็แบบไม่ได้แบบไอ้เหี้ยพี่
เฮ้ยเฮียหนีไอ้สัตว์โอ้ย ไอ้ละ วิ่งเฮียอะไรอย่างเงี้ยมึงเป็นทานวิปริตเหรอ เดี๋ยวกูใส่ซาวให้ไอ้สัตว์ เออเจอรุ่นน้องว่ะ ไอ้เชื่อเจอรุ่นน้องว่ะ อ้าวเฮ้ย
เดี๋ยว
สวัสดีครับไปไหนเนี่ย
ลงมาข้างล่าง
อ๋อ ไอ้สัตว์เจอน้องไม่ทักทายน้องเลยเหรอ
เอ้า มาแล้วเหรอ
เลิกงานแล้วเหรอ
กินข้าวเบรกเหรอ
กินข้าว
เพราะว่า
น้องกินข้าว
เบรกเหรอ เลิกแล้วเนี่ยจะกลับบ้านเอ้า
เห็นไหม
เลิกไวเกิน อยู่แป้งเหรอใช่อยู่แป้งเลิกไวเลย ดีอะ
ไปไหนเนี่ย
ไปตลาด
ตลาดเชี่ยห้างไอ้สัตว์
อ้าวไอ้สัสเลยเจอกันเขาเลยดิ
เจอกันเขาเลยดิ อ่ะไอ้สัตว์ปิดคลิปได้แล้วไอ้เหี้ย
ความสะอาดนะ ไป สัตว์ ไป ไอ้เหี้ยมันไม่ล้มหาย
나만의 바보 부른 너를 bitch 데리고 가 구름보다도 better.